นี่คือขี้ม้านะครับ การทำขี้ม้าตากแห้งนะครับ ขี้ม้าใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องกองไว้นะ แล้วก็ เราพอเราขนมาจากคอกนะครับ แล้วเราก็มากอง พอกองนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือขี้ม้าที่ หน้าตาการกองปกตินะครับ เสร็จปุ๊บก็จะใช้คาดนะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออกข้างแบบนี้นะที่ผมทำไว้ มันก็กระจัดกระจายพอแห้งหน่อยเราก็ จะเกลี่ยมากองข้างนะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือ กองแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะตากใหม่อีกนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยหมุนเวียนไปนะครับ ในช่วงที่ฝนไม่ตก ก็จะเอาไปใส่แพงโกล่า แล้วสังเกตนะครับ มันจะเป็นผงหมดเลย นี่นะครับ นี่นะ นี่ครับ จะเป็นผงเป็นฝุ่นเนี่ยนะ นี่นะ นี่ครับซุยเห็นไหม นี่นะครับ จะเป็นมาปลิวตามลมได้ เนี่ยครับ คือถ้าเราหมั่นทำนะครับ นี่อย่างนี้ อย่างนี้มันก็จะเป็นผงเห็นไหมเนี่ยนะครับ มันจะแยกตัวกัน แล้วเวลาใส่แพงโกล่าครับ เวลาให้น้ำหลังจากให้น้ำแล้วเรา ให้ปุ๋ยเลยเนี่ย มันจะดูดซับกันไวนะครับ ดีกว่าเป็นก้อน ถามว่าทำไมขี้ม้าถึงเป็นก้อน นะครับทำไง ก็คือ ไอการที่มันเป็นก้อนนะครับ มันเป็นก้อนแข็งโป๊กเห็นไหมเนี่ย อันนี้แข็งมากครับบีบไม่แตกนะทำไมมันถึงเป็นก้อนนะครับ แล้วทำไมของผมทำให้แตกได้ นะครับ เทคนิคมันไม่ยากครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ห้ามขี้เกียจ <laughs> ทุกคนก็จะบอก เอ้าก็ไม่ขี้เกียจอยู่แล้วก็ทำไง จะขี้เกียจยังไง ขี้เกียจคือ แค่เอาขี้ม้ามาเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมบางทีกวาดคอกอะไรเงี้ย คอกวงคอกวัวเนี่ย มันก็เหนื่อยพอละ เอาพอเอาขี้มาทิ้งไว้ กองไว้ เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะฮะพรุ่งนี้ก่อนมาลืนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กองไปกองมาพอมันกองจริงๆนะครับมันจะเกิดเป็นแก๊สมันจะร้อน ร้อนปุ๊บเนี่ยมันเหมือนทำปฏิกิริยากันยังไงไม่รู้นะเหมือนมันอบอะ และขี้ม้าพวกนี้จะแข็งมากครับ เท่าที่เอาไปใส่ในแปลงหญ้าชุดแรกเนี่ยก็คือ ไม่ละลาย <laughs> นะครับ มันไม่ละลายแล้วก็บางทีเวลาผมลองดูเนี่ย ผมกองไว้ ก็ลองตะกุยตะกุยเขี่ยดูนะครับ มันจะเกิดไอร้อนขึ้นมาเป็นแก๊สนะครับ แล้วมันก็อบในตัวแล้วมันจะแข็ง ดีที่สุดคือเอามากองปุ๊บเกลี่ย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 นะครับเอาคาดนี่แหละเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้บางๆให้แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวพวกนี้มันแตกหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ทำไป เพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ เพิ่งใหม่ๆเลย แล้วแห้งไวด้วยนะครับ เวลาเราใส่แปลงหญ้าเนี่ย สีของน้ำนะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลเลย ก็คือพวกขี้ เยี่ยวต่างๆนะครับ ดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือของใหม่ สีก็จะต่างกัน อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปเลยนะครับ เพราะเปิดน้ำใส่แล้วก็ให้ มันไหลไปเลยย่าวิดีมาย่าวิ ขนาดกาช่วยเรา นี่นะครับ อันนี้ที่ทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ต้องขยันครับ ขยันทำขี้เกียจเหมือนกันนะ แต่มันก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าเรารู้ปัญหาคืออะไร อันนี้มัจฉา อันนี้ตัวแสบนะครับ ช่องมัจฉาจอมป่วนก็มาจากชื่อมัจฉานี่เลย นะครับมัจฉาจะชอบขี้ติดมุมนะ นี่นะครับวันนี้เราเอาน้ำเข้าแปลงหญ้า บวกกับเอาขี้ม้าใส่ หญ้าไปด้วยเลยนะครับก็เทคนิคการให้ก็จะหว่านแบบนี้นะครับ การให้น้ำก็คือ ให้น้ำแค่พออิ่มนะครับวันนี้สาธิตกันให้ดูปกติจะให้หลังจากที่เราให้น้ำเสร็จนะครับอันนี้ก็ สาดให้ดูเลยแล้วกันจะได้เห็นว่าให้ขี้ม้าจริงๆนะครับมาทีนี้เห็นแล้วว่าเราใส่ขี้ม้ากันจริงๆทีนี้ก็มาคุยกันเรื่อง สัพเพเหระกันดีกว่านะมาคุยกับแบบเพื่อนๆกันดีกว่า บางท่านนะครับก็อยากจะทำนะครับ ปลูกแพงโกล่าบ้าง สวนผสมบ้างนะครับซื้อที่ นะครับสำคัญที่สุดนะครับผมว่านะถ้าจะทำจริงๆอ่ะ อยู่ที่การซื้อที่มากกว่าครับต้องอ่านที่ให้ขาดว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับอยากจะเลี้ยงสัตว์เหรอ ก็ต้องมีน้ำนะครับเลี้ยงสัตว์ อยากจะทำเกษตรเหรออันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยต้องมีน้ำเยอะหน่อยนะฮะ เนี่ยครับที่ผืนนี้นี่ด้านหลังนี่ครับเป็นที่ลุ่มนะครับ ก็เลยพามาดูนะครับว่า ผมขุดสระนะครับท้ายเพื่อที่จะ กักเก็บน้ำเพราะอะไรเพราะว่าที่ผืนนี้ มันเป็นที่ลุ่มอย่างนี้นะครับ สูงนะ ดูสินะครับ แล้ว ที่แรกผมมาซื้อก็รกๆเงี้ยนะครับแล้วผมก็จัดการใช้แมคโคร ปรับแต่งนะครับ คือเราอ่านออกว่าที่เนี่ยเราจะทำสระน้ำแล้วน้ำอยู่แน่นอนนะครับเพราะเป็นที่ลุ่ม2มีแปลงนานะครับปลูกหญ้าแพงโกล่าให้มาได้นะครับแล้วก็บนเนินเราก็ปลูกได้ แล้วสภาพพื้นที่นะครับผมจะปลูกบ้านบนนู้นนะครับ ก็คือจะหนีเมืองมาอยู่นี่แล้วจะขนม้ามานี่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็คอยชมกันในช่องแล้วกันนะครับอย่างผมเนี่ยผมมีม้านะครับผมก็ต้องการให้ม้าวิ่งรอบสระนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือการขี่ม้าของผม นะฮะ ขณะที่แรกผม กะว่าผมจะทำไว้บนเนินนู่นนะก็เปลี่ยนแผนนะครับมาไว้ตรงนี้แทนเพราะเป็นที่ราบนะครับ ก็เด็กๆก็จะขี่ง่ายขึ้นนะครับถ้าวันหนึ่งมีแบบใครเขาอยากจะมาขี่เล่น แล้วถามว่าการมีสระใหญ่ขนาดนี้เปลืองพื้นที่ไหม เปลืองไหมเปลืองนะครับเปลืองแน่นอนสำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่าแต่ถามว่าสำหรับคนที่เป็นเกษตรแล้วเนี่ย สวรรค์ครับคือเราเลี้ยงปลาได้นะครับ แล้วก็ หน้าฝนก็ยังมีกำไรอีกนะ หน้าฝนมีกำไรด้วยกำไรยังไงนะครับกบไม่ต้องซื้อนะพันเพลินนะ มันมาเองมันมาอยู่ในสระเองนะฮะอันนี้เรื่องจริง นี่ผมยังหาไม่เจอเนี่ยผม เขามุดน้ำไปนานมากนะเมื่อกี้จะถ่ายแล้วขยับตัวมุดหายไปนะครับตัวใหญ่เบ้อเลย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท้ายเนี่ยนะครับจะมีร่องผ่านนะครับ ร่องน้ำผ่าน สามารถปลูกผักปลูกอะไรได้หมดนะครับ ที่ผมลงไว้ก็จะมีมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำเป็นขั้นอีกนะครับ ก็เอาลงมานี่เอาไม้เอาหลักตีแล้วก็เอาดินใส่นะครับ ก็ทำเป็นขั้น เป็นพักไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เปลืองพื้นที่มากด้านหลังนะครับ เพราะมันเป็นร่องน้ำอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับ นี่ที่ปลูกไว้ก็มีไผ่หวานนะครับ ใบเขียวชอุ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เตยหอมนะครับ ใบเตย แล้วนี่ไม่ได้ปลูกครับ ไม่รู้มายังไง นะครับ เจ้ามะเขือพวงไม่ได้ปลูกนะครับ มาเอง แล้วก็สวยด้วยดูสิ ดกมากนะฮะ นู่นกิ่งข้างล่างนู่นก็มีอีกนะครับ และที่สำคัญเนี่ยกลิ่นนะครับ กลิ่นไม่มีนะครับ ไม่เหม็นเขียวหนักเหมือนในตลาดนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเคี้ยวให้ดู นี่ฮะ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ถั่ว <laughs> ลันเตานะ กลิ่นไม่มีนะครับ เหม็นเขียวน้อยมาก ปกติเนี่ย ผมเป็นเด็กเนี่ย ผมจะไม่กิน เพราะว่าเหม็นเขียวนะครับ การปลูก นะครับ ริมน้ำอย่างเงี้ย ก็จะมีข้อดี อีกอย่างหนึ่งคือเขาต้นเขาดูดน้ำเขาเยอะนะครับ เขาจะอวบน้ำ ด้วยนะครับ ดูใบนะครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเลย แล้วก็เม็ดก็ไม่เหม็นเขียว ให้เด็กกินได้สบายนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ว่า ผมก็เลยมีแปลนในหัวว่าเดี๋ยวผมจะขยายนะครับ ให้เขาอยู่เนี่ยริมเนี่ยครับ ยาวไปแซมๆไปนะครับ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นเติมเข้าไป เพื่อที่จะ1ให้น้ำเลี้ยงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว2ก็คือเรื่องของกลิ่นผักนะครับ ก็จะจางหายไปด้วยนะครับ จะไม่เหม็นเขียวมากและเด็กก็จะกินได้ นะครับ จะหลอกเด็กกินผัก ก็ต้องมีวิธีปลูกที่ดีนะครับ ระบบน้ำผ่านนะครับ work ครับ แล้วนี่ก็มีปลานะครับ แต่นู่นขึ้นอยู่นู่นนะครับ กบที่แรกก็เต็มสระเลยนะ แล้วก็ กลางคืนมาพวกมาย่องกันนะครับ มาหา ไม่พอ มาฟันมะพร้าวเราบ้างนะครับ มาฟันดูจะดูจาวมั้ง ต้นมันเป็นต้นแล้วจาวไม่มีครับมันเน่าหมดแล้ว ก็เลยล้อมซะเลยจะได้ตัดปัญหาไปแล้วก็ กันคนขโมยปลาด้วยนะครับ ส่วนตรงเนี้ยเป็นถั่วพูนะครับ ได้ผลแล้วนะ ผมทำค้างไว้ เดี๋ยวผมก็ จะถมดินไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆปั้นคะน้าขึ้นใหม่ คะน้ากินได้นะครับ นี่กล้วยนะครับ กล้วยก็ไม่ได้ปลูกนะครับ ให้น้ำผ่านแพงโกล่ามันก็ไหลไหลมามันก็ให้ผลนะครับ เครือใหญ่นะครับ คือบางอย่างนะครับ มันก็เกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าไม่ทันคิด นะครับ เพราะว่าทำจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นนะครับ ผมเพิ่งซื้อที่นะครับ ถามว่าใช่มานั่งคิดทีเดียวมันก็ไม่ทันนะครับคนคนเดียว แต่สิ่งเหล่านี้ครับ ธรรมชาติเขาก็สอนเรา นี่นะครับ ขึ้นเครือสวยเลย นี่ นะครับ ลูกน้องเด็ดไปกินหลายรอบแล้วเนี่ย ฝักไม่เหลือแล้วมั้งไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวต้องออกผลแน่นอน ก็ใครที่ชอบเกษตรนะครับ ผสมผสานกันไปชอบในถุงดำก่อนนะครับมะพร้าวน้ำหอม แล้วผู้อยู่รอดอยู่แค่9ต้นนะครับ ต้นที่10นั่น หาอาหารไม่เก่งเท่า9ต้นนี้นะครับ โตไม่ทันเพื่อน ก็เลยไม่เอาลงดินนะครับ ถ้าลงไปก็เสียเวลา นี่ครับ เน้นคุณภาพเอา ลูกน้องก็ตักขี้ม้าไป ลูกพี่ก็ โม้พาชมไร่นะครับ นี่ครับค่อยๆศึกษาค่อยๆทำกันไปแพงโกล่าไม่ยากครับ ติดแล้วไม่ค่อยตาย ตายยากอมตะนี่นะครับ นี่ผมเอาให้แน่นพื้นหมดเลยนะ พยายามจะให้มันกบหญ้าเดิมนะครับ จะได้ มีให้ม้ากินด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่เปลืองพื้นที่ พยายามจะฆ่า หญ้าเดิมหญ้าพื้น แต่คงเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าที่ด้านข้างเขาไม่ทำอะไรเลย พวกเกสรพวกดอกนะครับก็ปลิวเข้ามาก็ ไม่ว่ากันนะครับ ให้ม้าถ้าม้าอยู่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาละ เดี๋ยวม้ากินหมด หญ้าเขียวๆนะครับ โอเคครับ ใครที่ชมอยู่แล้วชอบนะครับ กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot วันนี้ก็ จากลากันไปด้วย การ ตักขี้ม้าแล้วกัน กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ